สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆสู่คู่สู่คนครับมาอีกแล้วที่เอ็ดที่พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องครับมื้อนี้เข้าครัวกันเนาะเมนูมื้อนี้ก็คือแกงไก่ใส่บักอีโตนก็คือแกงไก่ใส่บักฟักนั่นล่ะครับผมบ้านเฮาเอิ้นบักอีโตนเนาะบักฟักน้อยบักฟักอ่อนครับไก่เฮาก็ได้มาจากตลาดครับฟักมาเรียบร้อยล้างเรียบร้อยครับผมเตรียมที่สิคลุกเข้าใส่กับเครื่องเทศเฮาแล้วก่อนอื่นเฮาก็มาปอกบักฟักน้อยเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้แนวปอกมาใหม่ครับเป็นแนวปอกซิ่งครับฝานเอาแบบนี้เลยบ่ต้องใช้มีดสองคมใช้มีดบางยากง่ายตัวละครับพี่น้องฝานเป็นมันก็สิบ่เข้ามือเด้อแต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นมันก็สิเข้ามือแหน่จั่งใดก็ระมัดระวังเด้อครับการกับความมีดความคมของเฮานี่ต้องระมัดระวังตัวแล้วเราก็เอาไปล้างล้างแล้วเราก็เอามาฝานจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับฝานให้มันเป็นตอนน้อยๆพอดีคำเฮานี่ล่ะอย่าเฮ็ดตอนใหญ่หลายเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันสิเข้าปากบ่หลมเวลาเฮากินน่ะมันร้อนแท้เด้ครับเฮากินร้อนๆนั่นร้อนอีหลีครับบักฟักแล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาสิล้างบักอีโตนหรือว่าล้างบักฟักแล้วเฮาก็สิไปหั่นผักไว้ท่าเด้อครับบัดนี้ครับผักในมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ใส่ไปนี่ล่ะครับก็คือต้นหอมหอมเฮาก็เลยมาหั่นๆๆไว้จั่งซี้ล่ะครับผมต้นหอมเฮาใส่จัก 2-3 ต้นก็ได้ครับพี่น้องครับแล้วแต่คนมักครับแต่ว่าสำหรับทิดเอสก็ใส่แค่นี้พอเนาะมื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายหลังจากที่เฮาหั่นต้นหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิไปเด็ดผัก ผักที่เฮาสิเด็ดมื้อนี้ก็คือผักอีตูครับผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับนี่งามๆเลยผักอีตูนี่ครับผมกำลังเขียวชอุ่มเลยทีเดียวหอมก็หอมผักอีตูนี่ใส่แกงหอมดีอีหลีครับมื้อนี้ครับ เด็ดผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิเอาบักพริกมาตำเด้อพี่น้องแต่ว่าก่อนที่ตำบักพริกนี่ผมไปเอาตะไคร้มาก่อนเด้อเอาตะไคร้มาหั่นมาหั่นสับๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วก็เอาใส่โครกเอามาตำใส่บักพริกบักพริกที่ผมใส่บักพริกสดแดง5หน่วยบักพริกแห้ง5หน่วยแล้วก็หัวหอมอีก3หัวครับแล้วผมก็สิทำการโขลกไปเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าเมนูนี้ผมบ่ใส่กระเทียมนะครับเพราะว่ากระเทียมผมย้านมันพาอาหารมันจืดผมก็เลยใส่แค่นี้ล่ะครับ 2-3 อย่างแค่นี้ส่ำนี้ก็แซ่บได้แล้วครับพี่น้องอาหารบ้านเฮาบ่ต้องมีหยังหลายก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้เลิศรสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำแหลกๆแล้วเฮาต่อไปเฮาก็สิเอาไปคั่วใส่กันกับไก่ที่เฮาล้างไว้แล้วเนาะแล้วก็คลุกๆๆให้มันนั่นเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับแล้วก็สิเอาน้ำล้างครก ก็มาหยอดลงเพื่อให้มันมีน้ำแหน่จักหน่อยเพื่อมันสิบ่ได้ไหม้หม้อนะครับ หลังจากที่เฮาคลุกๆเข้าให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาน้ำล้างครกมาหยอดลงแล้วนั่นเฮาก็สิไปเอาไปตั้งไฟเลยเด้บัดนี้พี่น้องครับผมเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆใส่กระทะไฟฟ้าก็ได้เด้อครับสำหรับผู้ใดอยู่ในคอนโดในอพาร์ตเมนต์บ่สามารถที่เอาเตาแก๊สขึ้นไปได้ก็ใส่เป็นกระทะไฟฟ้าก็ได้นะครับผมง่ายๆดีครับผมสำหรับไผที่บ่มีเตาแก๊สเนาะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับง่ายดีเฮ็ดกินอาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดอยู่ไสก็แซ่บครับ ตัดภาพมาบัดนี้ครับไก่เฮาสุกแล้วเฮาก็สิได้เติมน้ำนะครับผู้ใดมักน้ำหลายก็เติมไปจั่งเห็นนี่แหละครับแต่ว่าทิดเอสมื้อนี้ที่ขอใส่น้ำหลายแน่เด้ออยากซดน้ำครับผมเพราะว่าหยังติบักอีโตนเฮามันหลายนะครับ <laughs> ก็เลยอยากใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยเพื่อได้ซดเนาะ บัดนี้ก็สิเอาเกลือลงครับ ปรุงเครื่องไปเกลือเพื่อความนัวแหน่จักหน่อย สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกขอให้เป็นปลาแดกปรุงสุกนะครับผม เพื่อความถูกหลักอนามัยของเฮา เพราะว่าซุมื้อนี้ครับผม ปลาแดกในตลาดหลายหลาย บ่ว่าสิอยู่ในเซเว่นหรือว่าโลตัส อยู่ในตลาดสดก็หลายครับ ปลาแดกเป็นปลาแดกขวดมีหลายยี่ห้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดมักยี่ห้อใด ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือผงนัวนี่แหละครับพี่น้องครับ ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย เว้าแล้วก็หอมแล้วเด้พี่น้อง กลิ่นปลาแดกขึ้นมาแล้ว กลิ่นเครื่องเทศก็ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ใส่รสดี นี่ที่อีกพระเอกอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับผม ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ ใส่ข้าวคั่ว ใส่หลายๆ เพื่อว่าให้น้ำมันสิเหนียวนะครับผม เวลามันสุกแล้วน้ำนี่สิเหนียว ถ้าเฮาบ่ใส่ข้าวคั่วมันสิกลายเป็นแกงนะครับผม ถ้าว่าคันเฮาใส่ข้าวคั่วมันสิเป็นอ่อม นี่ล่ะครับ หลักการที่เฮ็ดกับข้าว มันสิมีสองอย่างครับผม จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ แล้วเฮาก็เอาบักอีโตนมาลงเลยครับ อันที่เฮาล้างแล้วนั่นล่ะครับผม เอามาลงหม้อเลยบัดนี้ รอให้น้ำเดือด รอบักอีโตนสุกเบิ่งบัดนี้มันสิเป็นจั่งใด โอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายก็แตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หอมฮวนๆ มาแล้ว หอมปลาแดก หอมข้าวคั่ว หอมเครื่องเทศ หอมบักพริกมาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว มาเปิดเบิ่งก่อนนะ มันสิสุกไปครับพี่น้อง มาเบิ่งก่อนดู มาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ โอ้ วิสุกไปนี่ แต่ว่าบ่ทันได้สุกครับ ยังเขียวอยู่ บักอีโตนยังเขียวอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาจะปิดฝาไว้อีกจักหน่อย ก็รอมาเบิ่งอีกครับว่ารอบหน้ามันสิสุกบ่บาดนี้ เฮ้ย น้ำก็เดือดแฮงแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดเบิ่งใหม่ก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มว่าสิสุกแล้วครับ เดือดแฮงแล้ว ใบบักกูด อย่าลืมนะครับ ใบบักกูดเฮาฉีกไว้มาใส่แน่ครับ ตอนนี้ละ ช่วงนี้พอดีเลย กำลังหอมพอดีครับ โอ้ สุกแล้วครับ บาดนี้น้ำเดือดแฮงแล้ว โอ้ย โมโหจัดเลยน้ำตอนนี้ บาดนี้มาแล้วครับ ผักที่เฮาหั่นไว้นะครับ ผักอีตู่ ต้นหอม สุดท้ายเฮาลงเลยบาดนี้ นี่แหละครับ รอบาดนี้รออย่างเดียวครับ รอตักใส่ถ้วยอย่างเดียวเด้อ บาดนี้สิสุกแล้วเด้พี่น้อง เอาถ้วยเอาบ่วงมานั่งกินนำกันครับ บาดนี้ครับ โอ้ย หอมห่วยๆ เดือด เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว มาครับ มากินข้าวนำกันครับ แล้วสุกเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่อมไก่ใส่บักฟัก หรือว่าแกงไก่ใส่บักอีโตนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับเด้อ